นี่ ภาพที่ปรากฏขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับลองสังเกตดูดีๆนะครับว่ามีใครสวมใส่หน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากอนามัยบ้าง เป็นคลิปที่ว่ามีนักเรียนและก็แดนเซอร์มาร้องเพลงและเต้นรำเพื่อสร้างความสนุกสนานในการจัดงานขึ้นบ้านใหม่ ที่บ้านไพรพยัคฆ์ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้นำไปโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์นะจนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ความไม่เหมาะสมทำได้ด้วยเหรอภายใต้การแพร่ระบาดของโควิด -19 ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านที่ขึ้นบ้านใหม่นะครับพบว่า นางสาวละดาวันสามศรีทราบว่าเป็นลูกสาวของนายเต็มสามศรีนายกอบต.เทพรักษา เธอเนี่ยบอกว่าเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมนะฮะจัดงานขึ้นบ้านใหม่จริง แล้วก็เชิญอสมเนี่ยมาตรวจวัดไข้แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ พร้อมกับให้ลงทะเบียนชื่อเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งในวันงานเนี่ยก็จะมีดนตรีแล้วก็แดนเซอร์เนี่ยมาเต้นรำกันจริง ส่วนมากก็จะเป็นญาติๆและก็เพื่อนบ้านใกล้เคียงประมาณ 40-50 คนเท่านั้น ด้านนายเต็มสามศรีนายกอบต.เทพรักษาชี้แจงโดยอ้างว่าคนที่มาร่วมงานเนี่ยก็เป็นคนเครือญาติกันนะครับ แล้วก็ มีรายชื่อบุคคลที่เข้ามาอยู่แล้ว ส่วนการเล่นดนตรีเนี่ยก็เล่นเพียงแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะฮะ
โดยส่วนใหญ่นะครับเกือบ100%นะครับที่มาเนี่ยก็คือเป็นญาติกัน นะครับซึ่งถามว่าตรงนี้ใคร มีความเสี่ยงอะไรยังไงเนี่ยผมไม่ทราบนะครับเพราะว่า มันมีรายชื่อนะครับที่เข้ามาเนี่ยเรามีรายชื่ออยู่นะครับแต่ว่า ถ้าจะบอกว่าตำบลเทพรักษาเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงเนี่ยก็จะมีการกักตัวทั้งหมดอยู่แล้วครับไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามาร่วมในกิจกรรมตรงนี้ได้
ด้านนายธาตรีสิริรุ่งวณิชนายอำเภอสังขะเปิดเผยว่าทางอำเภอทราบเรื่องแล้วนะคะเบื้องต้นพบว่าไม่มีการขออนุญาตจากทางอำเภอโดยมีการแสดงดนตรีมีแดนเซอร์ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มรวบรวมผู้คนที่สุ่มเสี่ยงกับการระบาดของโควิด -19 ตอนนี้ได้สั่งให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว แล้วก็เตรียมดำเนินการเอาผิดกับทางด้านผู้จัดงานด้วยค่ะ
เห็นไหมฮะท่านนายกก็บอกเองก็ไม่ทราบนะว่าใครเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าทราบว่ามีรายชื่อส่วนหนึ่งทราบว่าเครือญาติกันรู้จักกันนะมีการคัดกรองกันมาแล้วนะฮะแต่ว่าณตอนนี้ฮะเชื้อเนี่ยนะครับมันกลายพันธุ์ฮะ แล้วบางทีเนี่ยไปติดกับคนนะครับอาจจะเป็นคนที่รู้จักกับเราโดยที่บางทีเขาไม่แสดงอาการ